วันนี้เราได้รับเกียรติจาก
กิโลเมตรครับ
เราจะมีเจ้าหน้าที่ของเราคอยฉีดคอยเช็คให้นะครับ
ให้เช็คบิดกันก่อนนะคะ แต่ว่า
อังกฤษนี่พอสนิทพิษนิด
อ่า Ladies and gentlemen นี่แหละแบบเป็นอ่าแบบนิดนึงนิดนึง
โอเคนิดนึงนิดนึงนะครับวันนี้
พี่พี่นักวิ่งทุกๆคนด้วย
ท่านเอกอัครราชทูตนะครับบอสใหญ่ของท่านมาที่นี่ที่อุบลราชธานีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก่อนที่จะท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ ท่านแขกผู้มีเกียรติท่านเอกอัครราชทูตขึ้นบนเวทีค่ะ
Ubon Ratchathani Chamber of Commerce and the military recruiting officer of Bueng Kan Province. You! I also want to thank Dino Kenya team. Where are you?
และก็ special thanks นะครับขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับทีมไดโน
My fellow Kenyan here, his name is Joel. Joel had an accident here in this province. And
ห้าค่ะ
มินิมาราธอนนะครับสิบกิโล
สิบกิโลค่ะ
โอเคครับ
ครบสามหรือยังคะ ครบแล้วต่อ
ต่อไป เอ็ม ห้าศูนย์หนึ่งห้าแปด
สุดยอดค่ะ ได้ผ้าห่มไปนะคะได้ผ้าห่ม
ครับ
สอง
ครับปล่อยเข้าไปแล้วนะครับ ขาแรงนะครับสิบกิโลเมตรนะครับตัดเรียบร้อยแล้ว
ขอให้ทุกท่านวิ่งด้วยความปลอดภัยนะคะ อุ้ยสวัสดีค่ะ
ถึงศาลปกครองนะกิโลที่สาม ห้ากิโลกลับตัวมาแล้ว ห้ากิโลคนที่สองกับสามนะคะ คนที่หนึ่งถ่ายไม่ทัน จวด โอ้โจเอล โอมโอม นี่ค่ะ ที่หนึ่ง overall สิบกิโล เช่นเคย overall หญิงคนแรก ลีดีสู้ๆ สวยมากค่ะ หน้าปออุบลนะคะ ทางเข้าทุ่งบูรพา พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว เอาขึ้นแล้วสิ ปิดถนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอบคุณพี่ๆตำรวจทุกท่านเลยนะคะ
นักวิ่งของเรานะครับจากงานวิ่งนี้คัดฝีเท้าหรือคัดหน้าตาครับเนี่ย
คัดหน้าตาค่ะใช้เวลา ห้าสิบสองจุดหนึ่ง
พี่ชายสุดหล่อของผมนะครับพันตำรวจเอกปริญญาคงสกุลอดีตผู้กำกับสภ.เขมราชครับบนเวทีครับ
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์อย่างเร่งด่วนนะคะระยะฟันลัน เอ็ม สามสิบ นะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะให้รีบไปงาน